เดี๋ยวเดี๋ยวลูกใจเย็นลูกใจเย็น
ดมดมดม ดมดม
อืม
เป็นจมูก
หน้าหน้าร้อน
โอเค
จะระบายความร้อน
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อันนี้นะคะ เด็กน้อยมีนัดกับคุณหมอรับวัคซีน ใช่ไหมอ้วนอยากไปไหมอ้วนอยากไปเที่ยวข้างนอกไหม อยากไปไหม อ้วนอยากไปเที่ยวข้างนอกไหม ไป อยากไปก็ลุกลุกเร็วขึ้นรถกันไปเราขึ้นรถกัน มาเร็วขึ้นรถเร็วเชิญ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 ตอนนี้คุณน้าพาไปนะคะคุณน้าพาไปเร็วขึ้นรถมา มาเร็ว มาไปกับแม่เร็ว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 
ไป ไปกันขาม
มาเร็วขึ้นรถกับแม่เร็ว
ไป
บ๊ายบาย วันนี้พี่ขามมีนัดกับคุณหมอใช่ไหมคะวันนี้ วันนี้เราจะไป ฉีดวัคซีนอีกเข็มหนึ่งนะ คุณหมอนัดไปฉีดไปรับวัคซีน หนึ่งเข็ม ใช่ไหมอ้วนไหม ใช่ไหมคะอ้วน หนูร้อนเหรอร้อนเปล่าร้อน วันนี้วันนี้อยู่บ้านกับคุณแม่นะคะทุกคน อืมใช่ลมเก่า ลมเก่ารถติด ได้ไหมพี่ขามของแม่ ลมเก่ารถติดเหรอลูก
มาหิวอะค่ะ
น้าหิวตอนนี้ไม่ได้แล้วล่ะ นะ นะต้องพาพี่ขามไปก่อนนะ นะร้อยโลพาไปนะคะ ก็ได้คุณนาร้อยโลนี่แหละ ทุกคนเป็นคนทำคลิปให้คุณแม่นะคะ เพราะคุณแม่โลเทคโนโลยีมาก <laughs> ทุกคนถึงได้ชมนะคะ คลิปของน้องมะขามเพราะคุณน้าร้อยโลเป็นคนทำให้ พาไปรับน้องก็คุณน้าร้อยโล <laughs> รักที่สุดใช่ไหม ขามรักคุณน้าไหม ขามก็รักคุณน้าไปต้อนรับตลอดเนาะ พอคุณน้ากลับมาจากที่ทำงานก็ ระริกระรีไปโอ้รู้แล้วแม่รู้แล้วระริกระรีคืออาการแบบไหน <laughs> หูลูกหูลูกไปต้อนรับคุณน้านะคะ เวลา เวลา นี่นี่นี่ผ่านรีสอร์ทแล้วแล้วลูกว้าวรีสอร์ทรีสอร์ทรีสอร์ทดูชี
บ๊ายบายพี่น้ำตาล
เออ bye bye พี่น้ำตาล <laughs> พี่น้ำตาลอยู่อยู่ข้างบนนั่นแหละลูก อุ้ยเดี๋ยวนี้มีมาใหม่ไม่แง้มไม่แง้มลูกดูดู โอ้จุ๊บจุ๊บจุ๊บอะจุ๊บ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  จุ๊บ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  มาจุ๊บจุ๊บจุ๊บพอแล้วพอแล้วพอละ เวอร์ละเวอร์ละรักกันเกินไปละ <laughs> รักกันเกินไปแล้ว อู้จุ๊บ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 อืมรู้แล้วว่ารักอะลูกรักรักรักกันแหละรักแหละรักแหละ เด็กอ้วนมันดูไม่ดี เดี๋ยวแม่พามาแวะเซเว่นซื้อไส้กรอกลูกซื้อไส้กรอกให้พี่มากับพี่เมฆโอเคป่ะ <laughs> แต่รถบรรทุกหน่อย ว้าว ตอนช่วง ลูกชายใครหล่อจังเลยนะลูกชายใครนะ ลูกชายใครนะหล่อจังเลย ยิ่งโตยิ่งหล่อเลย อุ้มไม่ไหวนะ ไปหาคุณหมอห้ามขู่แม่เลยเข้าใจไหม อายเขาลูกอายเขาจะไปขู่แม่ แค่ฉันลืมตามาพบเธอ พี่ขาม พี่ขามหูลูกหูลูกลูกของแม่ ดู ยิ้มไหมยิ้มหวานหน่อยโอ้โหหล่อจังเลยลูกชายใครหล่อจังเลยนะ หล่อจังเลยนะ พี่ขามหล่อจังเลยนะ จุ๊บแม่จุ๊บแม่ จุ๊บแม่หน่อยนะ ยิ้มมาหน่อยนะ รับแขกมากเลยอ่ะขามหลับ จุ๊บกัน ใช่ใช่มันจะเป็นเหมือนตึกแถวอ่ะ โอ้โหอะไรวะแหมอย่ามาแง้มสายแมสแม่ลูก งาม จะมีร้านสติกเกอร์ก่อนอ่ะ ป่า แล้วก็เป็นตึกแถวตรงนี้เปล่าวะนี่หรือเปล่า ใช่ไหมใช่ไหมตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่เหรอ เออเนี่ย ปิดเหรอ ปิดปะวะใช่ปะวะ ใช่ไหม ใช่ปะวะ ใช่เหรอ เออไปอีกไปอีก คล้ายๆอย่างเงี้ยแหละลืม <laughs> ลืมลืมลืมแม่ลืมลูก ว่าแม่เลยนะ เออทำป้ายทำป้ายนั่นไงเออทำป้ายนั้นทำป้ายนั้น แม่ลืมมาลูกร้านหมออยู่ตรงไหนนี่ไงรักษาสัตว์ตรงนี้ไงเออจอดหน้าร้านเลยถึงแล้วลูกเราถึงแล้ว คุณหมอเปิดไหมนะ โอเค เดี๋ยวแม่เอาเป้เป้ก่อน ไปเรียบร้อย
ครับครับหนึ่งสองสาม เดี๋ยวนะหยิบให้
เออนะ หนูนั่งเป็นเรียบร้อยหน่อยสิลูก เออนั่งเรียบร้อยนั่งเรียบร้อยโชว์ความเรียบร้อยหน่อย อ่านั่งนั่งลงหนูนั่ง นั่งลงนั่งลงหนูนั่งลงนั่งลงสิลูก เนี่ยไม่แตะไม้แล้วลูกไม่เอานะ
เจิมเหรอลูก เจิมเก้าอี้หมอเหร คะ
ว้าว ใจเย็น อุ้ม นั่นนั่นนั่นร้ายไม่ได้
กัดจริงเหรอคะหรือยังไง
กัดเนี่ยค่ะ
อันนี้เล่นหรือว่า
เล่นค่ะแต่ว่าคือเล่นแรง
เล่นแต่เจ็บ
อุ้มอุ้ม สูงอยู่ ไม่เจ็บนะ เดี๋ยวเดี๋ยวลูกใจเย็นลูกใจเย็น
ไง
เฉยเลย
ดมดมดม
เฉยเลยยาลูก
ดมดม
อืมโอ้
ว้าย
กันกันอยู่ห้องแอร์ ก็มีแอร์ค่ะ
หน้าหน้าร้อนถ้าร้อนจัดต้องระวังอะไรนะ
น่ารัก มีโกรธ
โกรธอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะผมก็หนามันจะระบายความร้อนไม่ได้
อืม
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว อย่างนี้เป็นตันค่ะ
อ่ะคราวนี้ลงเองไม่ได้
อันนี้จะเป็นไข้ไหมคะ ค่ะเข็มที่แล้วเป็นไหมคะ ก็ซึมอยู่สองวันค่ะ
อารมณ์อาจจะยังเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยแต่บางตัวโตขึ้นก็ไม่เป็นนะคะก็ระบาย
คึกคักคึกคัก
เน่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  เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จ่ายตังค์ก่อนแป๊บนึงอ่ะ
อืมรองเท้าหมอไม่ได้ลูกไม่ได้ได้รองเท้าหมอ
นี่จะผ่าอยู่ข้างนอก
เดี๋ยวลูกใจเย็น
ใจเย็นๆ เดี๋ยวลูกเรียนเรียน
ไปครับ
กลับบ้านกลับบ้านเรากลับบ้านเรา มาเร็ว รถขึ้นรถขึ้นรถ ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ เชิญเชิญ
แม่ ไม่อยากจะขึ้นซะงั้น
ไม่ไม่ไม่ เชิญเชิญ
อ่า
นั่นนั่นนั่นไม่เอาไม่เอา
ไปเร็วขาม
ตัวใหญ่นะเนี่ย
ขามเร็วขึ้นเลยขึ้นเร็ว
ไม่ไหว
ขึ้นเร็วขึ้นเร็วพี่เขาตัวใหญ่กว่าเราอีกไปเร็ว
ไป
ไปลุย พี่เขาตัวใหญ่
เจอเพื่อน
พี่เขาตัวใหญ่
เจอเพื่อนทักทายตลอดหูรี่ใส่ตลอด
พี่เขาตัวใหญ่ ขามต้องหลบ
กลับบ้านแล้ว
ไป กลับบ้านหายาย พี่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ขามด้วยนะ อ๋ออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของขามฮะ บ๊ายบายฮะ